ครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee ได้เดินทางมาศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อจะมาเก็บบรรยากาศกับพี่น้อง นะครับสพป เขตสองของอำเภอรัตนะ วันนี้เราก็เดินทางมาศูนย์ราชการ กับวันที่หนึ่งของเดือนสิงหานะครับ
วันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองจากอำเภอรัตนบุรี นำโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตก็คือท่านประยงเลาลักษณ์จันยาและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตตลอดจน นายกสมาคม ประธานเครือข่ายและก็ผู้บริหารสถานศึกษาเจ้าหน้าที่ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองได้นำสิ่งของและก็ปัจจัยมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อส่งขวัญและกำลังใจสู่แนวหน้าครับ
ครับวันนี้ทางสพป เขตสองนำโดยท่าน
ประยงเลาลักษณ์จันยา
ครับเอาเรียนท่านผู้อำนวยการ สักหน่อยครับเพื่อให้พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee ได้ติดตามใน YouTube และ Facebook ในวันนี้ครับวันที่หนึ่งของเดือนสิงหาคมเลยครับท่าน
ครับในนามของพี่น้องเพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สุรินทร์เขตสอง ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ เพื่อเป็นการปลอบขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อน ที่อยู่ชายแดนที่ประสบภัยจากภัยการต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ ในนามของผู้ที่อยู่เบื้องหลังแนวหลังนะครับก็ขอสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้สิ่งของที่นำมามอบก็เป็นเงินน่าจะมีเพิ่มเติมด้วยครับท่านผู้อำนวยการ มีเพิ่มเติมจากตัวเลขตรงนี้นะ
ก็เป็นตัวเลขตัวนี้แหละนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งนี้เราก็จะไปสนับสนุน ร่วมผ่านหน่วยงานต้นสังกัดก็คือสปทอีกจำนวน สองหมื่น บาทครับ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะลงมาพบปะเพื่อรับมอบสิ่งของและก็เป็น เงินนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนเนาะ
ครับผมครับ
ไม่หมดครับ ตั้งแต่หลังที่ก้าวออกมาต้องมานั่ง เป็นไงบ้าง
จัดเอาครับให้สวยงาม
ยังเหลือแต่ดิน
วันนี้
มันไม่เห็นป้าย มันติดตรงนี้มันติดสื่อ อยากไป ครับของกล้องนะครับป้ายขอบคุณเอียงเอียงลงฝั่งน้องน้ำเอียงลงโอเค เอียงกันนิดนึงโอเคครับ ของกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับ
วันนี้เราก็ดีใจกับพี่น้องสปป รัตนบุรีโดยผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาสปปเขตสองนะครับ
สองสาม ลองเลยนะครับ แจ้งมาครับ
ท่านท่านผู้อำนวยการครับเชิญป้ายนี้เชิญเชิญท่านคณะ เอาท่านผู้ว่ามาแล้วท่านผู้ว่า ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็ได้เดินทางลงมาจาก ห้องทำงานครับเพื่อมารับสิ่งของจาก ท่านผู้อำนวยการเขต พื้นที่ที่สองสปปรัตนบุรีนะครับ
แต่เป็นที่เป็นที่พักพิงอยู่
เป็นที่พักพิงอยู่ที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านนานวล
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านนานวลครับของสนม
นานวล
ครับ
ไม่ไปไปเยอะเท่าไหร่นะไปที่ข้างหลัง
ครับ
มันสีสงบง่ายกว่าครับ
ก็รอวันที่สี่ห้าหกเจ็ดก่อน อืม
ที่ราชมงคลนี่เขาออกกันหรือยังครับ
อย่างอย่างก็จะทยอยทยอยจุดที่เขาประเมินว่าเขาอยู่ห่างจากพื้นที่เขาก็กลับอยู่ แล้วจุดที่เขามาเพราะจุดที่เขามาบาง บางบ้านเรายังไม่ให้มาเขาก็มาก่อนละพอได้ยิงเสียงปืนมันดังมากอยู่ใกล้ๆคิดว่าตกข้างบ้านที่ไหนมันตกไกลอยู่ก็มาเลยก็มีอะไรวะเนี่ยเห็นคนอื่นมาก็มา
เออเขาบอกว่าจะได้เห็นใช่ใช่อันนี้เป็นข้อมูล
เขาใส่ ปัจจัยบางอย่างก็จะเอาไว้ให้โรงเรียนนั่นแหละบางที่ ค่าสาธารณูปโภคโน่นนี่
อันนี้บอกแม่ท่านผู้ว่าเพราะว่าทำงานให้เป็นภาพรวม
ครับผมครับครับโอเคครับครับ ครับ
จะอยู่ข้อมูลผู้ใหญ่ คนผู้ใหญ่ยังไงเจ้านายไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อเอาบังไหมครับ ได้แล้ว
บางบางท่านผู้ว่า
ไม่เป็นไรผมพอเห็นอยู่ตัวสูงอยู่ เออ
เดี๋ยวท่านผู้ว่าจะกล่าวขอบคุณยังไงก็เชิญครับ
ครับก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองสุรินทร์พร้อมทีมงานโรงเรียนในสังกัดนะครับที่ได้ มอบนะครับทั้งเงินทั้งสิ่งของเพื่อดูแลผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยของเรามีตั้งแต่นักเรียนนะผู้ปกครองมีถึงเราก็จะจัดสรรไปหนึ่งคนที่อพยพมาอยู่ตามศูนย์พักพิงสองยังมีบางส่วนที่ต้องเฝ้าดูแลทรัพย์สินอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วตอนนี้เราเริ่มจะต้องเข้าไปดูแลทหารอีกแล้วนะครับเพราะ ชายแดนเราถึงจะหยุดพัก หรือพักชั่วคราวพักรบนี่แหละแต่ว่าทหารยังตึงกำลังอยู่นะครับ ไม่สามารถจะออกมา ซื้อของใช้ได้หรือซื้อช่วงที่ผ่านมาชายแดนนี่ก็ ร้านค้าปิดเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ปลอดภัยสองไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะครับเพราะเราก็จะจัดสรรไปหลายๆส่วนนะครับให้ผู้ที่ถือว่าประสบภัยที่อยู่โซนชายแดนนะครับต้องขอบคุณนะครับครับ ครับ อ๋อนี่ก็อะไรเนี่ยมะพร้าวมะพร้าวเลย โอ้ส้มโอโอ้ ทานน้ำใจหลั่งไหลมาเยอะมากพยายามพยายาม ยุบ เรียน ใกล้ชายแดนแต่กระสุนกระสุนไม่ลงเนี่ยเขาก็ ถึงกับประเมินสถานการณ์กลับไปแล้วไปสู่กัน แต่ ตำบลไหนที่มีกระสุนตกพอดีก็จะก็กล้ากลัวอยู่บ้างแต่ ต้องพยายาม ไม่เหลือไม่เยอะก็จะพยายาม ไป โรงเรียนไป อบต ไปหมู่บ้านหมู่บ้าน ขอบคุณครับผมจะไปสีขอพอดีมีทีมงานมามอบอยู่สีขอที่บริการอาชีพกับที่ สีขอใหญ่ สีขอภูมิพิสัยนะครับ พวก ขอบคุณครับท่านผอครับ ครับ เอาละเดี๋ยวผมขอลงไปหน่อย
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านกำลังชื่นตาท่านก็ได้มา รับมอบสิ่งของจากสปป.รัตนบุรี เป็นที่เรียบร้อยนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการสปป.เขตสองของรัตนบุรีนะครับตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางไปรับ มอบสิ่งของที่ อำเภอศรีขอรภูมิครับตอนนี้ท่านก็ได้ เดินทางออกจากศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ไปอำเภอศรีขอรภูมิครับผม